สวัสดี FC สุผู้สุคนนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะมื้อนี้เป็น เอาถือว่าเป็นมื้อสันวันดีนะคะ วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะคะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้แม่ครูก็ มื้อวานนี้ไปทำบุญเนาะค่ะทำบุญได้ยอดผ้าป่าเท่าไหร่ก็ยิ้มผ้าป่าวัดป่าบ้านมืดนะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ยอดผ้าป่าวัดป่าบ้านมืดนะคะ
ครับผม
ยอดอยู่ที่ 126619 นะคะ 126619เด้อค่ะเด้อยอดผ้าป่างาม
ครับผม
ผู้ใดอยากไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
619แต่ว่าก็แปลกอยู่เว้าเรื่องความฝันก่อน
ครับผม
<laughs> มื้อคืนแม่ครูฝันแหม ฝันว่ามีคนถือลอตเตอรี่มาขายให้ บัดนี้แม่ครูว่าเอา16ให้แด่แม่ครูว่าจั่งซี้ล่ะ
อื
สั่ง16 เด้แต่ว่าเขาเจ้าเลยถือมา
ม
เอา86แม่นบ่ว่าซั่นว่า
โอ้แม่ครูฝันว่าไอ้สั่งเลข16ไอ้ลอตเตอรี่16บ่ครับ
เนาะ แม่น แม่นสั่ง16แต่ว่าเขาเอามาให้86ว่าซั่นในฝัน้นี่ล่ะค่ะแม่ครูเลยหยิบจับไว้
โอ ครับผม ครับอันหยิบขึ้นได้บ่ได้แม่ครู
นี่ค่ะนี่
ครับ ครับผม
ค่ะแม่ครูว่าเอา16ให้แด่86แม่นบ่ว่าซั่นเขาละถือมาบ่แม่น86ใน16ก็เลยว่าเออเอามาเอาทั้ง86ทั้ง16แม่ครูเลยว่าเอ้าคันจั่งซั้นก็เอาทั้งสองแม่ครูเลยว่าจั่งซี้
อืม
นี่ล่ะค่ะอันนี้คือความฝันนะคะ
ครับผม
ให้เป็นแนวทางนะคะเด้อคือความฝันแม่ครูก็เลยไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยสิพันได้หลายได้เยี่ยม 516 5 ใบบ่เด้อเนี่ยมันบ่แตงโม 516เนี่ยค่ะ
ครับ 5 <laughs> ปาด 5ใบเนาะครับเนาะ
ค่ะลอตเตอรี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ที่แม่ครูหยิบจับไว้เพราะว่านี่คือความฝันเด้อค่ะ1686อันนี้คือเป็นความฝันของแม่ครู
ครับผม
ค่ะ ส่วนที่แม่ครูว่าอันผู้ลางคนก็เพิ่นก็อยากรู้จักเนาะว่าแม่ครูคำนวณได้ตัวใดจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะแม่ครูก็คำนวณเล่นๆลองเบิ่งนะคะงวดนี้เฮ็ดได้7กับ2
7กับ2แม่นบ่ครับ
ค่ะเฮ็ดได้7กับ2ผู้ใดอยากเสี่ยงก็เสี่ยงลองเบิ่งนะคะเสี่ยงโชคหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะแม่ครูก็หยิบจับไว้ก็มี1790เนาะค่ะ ค่ะมี 17มี90มี97นะคะมี19ค่ะเพราะว่า16กับ19มันตัวเดียวกันเดะเนาะ
1790 ครับผม
ค่ะ16กับ19แม่ครูก็หยิบจับไว้แล้วเด้อค่ะเด้อ1619แล้วก็ เลขที่ ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้กัน 179097 นี่เด้อค่ะ 179097 ค่ะ
90 97
97พร้อมอย่าลืมก็70ล่ะ 970นั่นล่ะเลขสามตัว
ครับ ครับ
เลขหอปู่ตะปู่ลีนั่นหม้องวันไปจุดธูปแม่นบ่
ค่ะ
หอปู่ลี970ฉายาเพิ่นเนาะค่ะอันนี้ก็ แล้วแต่เฮาใช้วินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะวิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่าเราต้องใช้สติและปัญญาแล้วก็คือการเสี่ยงโชคเนาะค่ะผู้ใดก็เสี่ยงหมดนั่นล่ะเพราะว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือว่ารางวัลที่สองเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวเนาะค่ะ ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะวันที่1กรกฎาคมค่ะแม่ครูก็เพิ่งจะได้มาคุยกับ FC นะคะเพิ่นก็รอคอยเพราะว่าแม่ครูก็บ่สบายนะคะ
ครับผม
ค่ะบ่สบายก็ เพิ่งจะฟื้นนะคะ
ครับ อาการดีขึ้นแล้วบ่ครับแม่ครู
ค่ะก็มีอาการดีขึ้นก็ปวดหัวอยู่ค่ะปวดหัวอยู่นิดหน่อยเนาะค่ะ
ครับผม ครับ อาการดีขึ้นลูกศิษย์ลูกหาก็ดีใจนำครับผม
ค่ะก็จังว่าลูกศิษย์ลูกหาก็ถามข่าวถามข่าวว่าเป็นจั่งใดแม่ครูคือหายหน้าหายตา
ครับ
ไปทางไหนพัดว่าก็บ่ได้ไปทางไหนเนาะค่ะแม่ครูก็
ครับผม
รับใช้ปู่คือเก่านั่นล่ะคือการรับใช้ก็คือว่าเฮาทำบุญเนาะค่ะแม่ครูก็ได้แต่อธิษฐานเนาะค่ะอธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างมาด้วยความเชื่อและศรัทธาเนาะเฮาเชื่อแม่นบ่
ค่ะ
เฮาเชื่อแล้วก็เฮาก็ ศรัทธาปู่จั่งซี้ก็ ถึงว่าปู่บ่มีตัวมีตนแต่ว่าเฮาก็ได้ไปกราบไปไหว้ขอพรเพิ่นห่าเที่ยเฮาก็ไปจุดธูปแม่นบ่
ครับผม
ไปจุดธูปหม้องท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรอยู่หรือว่าหอปู่ลีฉายา970น่ะค่ะก็ไปจุดธูปผู้ลางคนก็จุดถูกจุดได้คืองวดก่อนวันก็ไปจุดได้
ค่ะ
93แม่นบ่วัน
ค่ะ
นั่นล่ะค่ะไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เนาะค่ะ สิมันบ่ผิดกฎหมายนี่ล่ะเฮาก็หยิบจับคือแม่ครูนี่ล่ะ หลายใบอยู่ค่ะแม่ครูโซ่เท่านี้เด้อ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวแม่ครูสิมาแกล้งอีกค่ะถือก
ครับ
<laughs> หาโชคมาได้รางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลที่สองนะคะ นี่ล่ะค่ะที่แม่ครูหยิบจับไว้ปฏิว่าแม่ครูหยิบจับตัวใดน้อเคยฝันเคย ให้ได้โชคได้หมานพอได้ทำบุญนำนะคะเวลาไปแห่ต้นผ้าป่าจังซี้
ครับผม
FC อยากร่วมนำก็ไปแห่ได้นะคะ
ครับ
ร่วมแห่ผ้าป่าสำหรับผู้เพิ่นฝากโปรยทานมาก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะคะฝาก
ครับ
โปรยทานมาใส่บุญนะคะ
ครับ มันก็ฮอดทุกคนแหละครับ
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้ออกคลิปให้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแม่นค่ะ
โปรยทาน
ก็ฮอดก็ถึงทุกคนเด้อค่ะเด้อที่ส่งมาฮอดถึงทุกคนนั่นล่ะค่ะแม่ครูก็ได้เบิ่งอยู่ค่ะส่ง
ครับผม
เทิงแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะ
มา ค่ะเป็นอาหารการกินค่ะแม่ครูขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนทั่วหน้าทั่วตานะคะ ค่ะแม่ครูก็ขอพรนะคะสาธุสาธุเด้อค่ะเด้ออธิษฐานนำกัน ด้วยบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มพร้อมกับเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองเนาะค่ะที่เพิ่นรักสงรักษา แม่ครูอยู่นี่หรือว่ารักษาลูกหลานทั่วโลกเนาะค่ะ ขอให้เพิ่นดลบันดาลให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ขอให้ลูกหลานได้สุผู้สุคนร่ำๆรวยๆขอให้ถูกหวยทุกคนค่ะสาธุเด้อค่ะเด้อ
สาธุสาธุครับ
ค่ะแต่ว่าแม่ครูมักส่วนตัวตัวใด19กับ17
19กับ17
ค่ะ
ครับผม
19 17แต่ว่า90ถิ่มบ่ได้
90ทิมไว้
19 17แต่ว่า90ถิ่มบ่ได้
<laughs> เลขคำนวณนั่นไม่พูดตัวใดครับ
คำนวณของแม่ครูมี2มี7นะคะ
2กับ7นะครับ
งวดว่าหันกับเขาอยู่เด้วัน
แม่นค่ะหนึ่ง
กับเขา1เนาะแต่แม่ครูก็จับบ่ถูก บ่มัก31 งวดก่อนแม่ครูก็ฝันเด้ค่ะแต่ว่าบ่กล้าเว้าให้เพิ่นฟังย้านเพิ่นว่ามันบ่ดีจังซี่นะคะ
<laughs> ครับผม
เพราะว่าแม่ครูฝันว่าจั่งซี้มื้อเลขสิออกเด้ค่ะแต่บ่ได้ออกคลิปเนาะค่ะแต่ว่าเว้าให้น้องหญิงณัชชาฟังอยู่
ครับ
ก็บอกว่า ตื่นขึ้นมาขี่รถไปบัดนี้แขวแม่ครูหลุดอยู่ในปาก
อืม
เพราะว่าแขวมันมี32เหลี่ยมแม่นบ่
ครับ
แม่ครูเลยดึงเอ้ามันคือบ่เก็บว่าซั่นวางคลออยู่ซั่นเอาออกมาอย่าว่าเด้อ31ว่าซั่นว่าน่ะ
ครับแต่
อันแม่ครูเว้าน่ะ
แต่หมู่บ่เว้าสู่ยิ้มฟังยิ้มบัดบ่มัก
บัดนี้เว้าให้ฮอดแตงโมฟังบัดนี้แม่ครูบ่เอาจักบาท แม่ครูว่าไหวฟันว่าแขวร้อนมันแม่นแนวอยู่ว่าจังซี่นะก็เลยบ่อยากเว้าให้ไผฟังแต่ว่าคือปู่ให้เป็นปริศนาบ่เป็นหยังค่ะปริศนาคือฟันเฮามี32ซี่นะคะ32เหลี่ยมจังซี่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
โลนออกเหลี่ยมนึงสิเหลือเท่าใดน่ะแม่ครูก็สังหรณ์ใจอยู่ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไปหยิบจับ30
ครับ 30
<laughs> โอเคปู่31บ่เอาค่ะนี่แหละคือเฮาโศกบ่ทันเข้าเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าสิแม่นเป็นนำแม่ครูบ่ทันได้มาเว้าให้ FC ฟังมันเลยบ่เข้า
ครับ
<laughs> งวดนี้ล่ะพอได้แก้ตัวเด้อเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
พอได้ไปหยิบจับแต่ว่าก็มีผู้โชคดีอยู่เนาะค่ะเพิ่นก็โชคดีคือเก่าค่ะคันนี้ล่ะขนาดแม่ครูฝันได้คักๆฝันเอาปู่ก็สิว่าพ่อบอกบ่ได้เป็นตัวเอาให้ฝันเอาแขวมีจักเหลี่ยมจังซี่32เอาออกเหลี่ยมนึงสิเหลือเท่าใด
ครับ
31ไปเว้าให้แตงโมฟังยายแตงโม ฝันจังซี่ย้านมันเป็นลางจังไดนี่ล่ะก็เลยบ่อยากเว้าให้คนฟังว่าซั่นว่า
แม่นอยู่ครับ
มันเป็นแต่ว่ามันก็บ่ได้ว่าเฮาไปโยกออกจนหลุดเนาะ
ค่ะ
ครับ
ว่างอยู่ซื่อๆนี่แหมว่างอ้าปากเอ้ามันคือแขว มันเป็นจังซี่แต่ว่างวด
<laughs>
เมื่อ
นี้ก็อย่าลืมเนาะ
ค่ะแม่น
งวดนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะแม่ครูสั่ง16ลอตเตอรี่น่ะค่ะ
16
เขาเลยถือใบมาให้มีแต่86แม่นบ่เขาว่าจังซี่เอ้า86ก็เอาว่าซั่นแม่ครูว่า
อืม อันนี้คือฝันนะครับเด้อ
อันนี้ความฝันเด้อค่ะความฝันบัดนี้มันสิเป็นจริงเด้บัดนี้แม่ครูไปหยิบจับมาบัดนี้
ความฝัน <laughs>
หาถือกเฮ็ดจังไดบัดนี้
ครับผม
เนี่ยค่ะ
อืม
8616นะคะ 8616 ค่ะ
ค่ะ 8616
ครับผม
86 อันนี้คือความฝัน
ครับผม
อันนี้คือมักส่วนตัวบาดเนี่ยค่ะ
อันนี้มักส่วนตัวครับอันนี้
มักส่วนตัวสิมี1917นะคะ1917กับ90 97 เนี่ยค่ะนี่ล่ะ
ครับ
ฉายาปู่ตาก็ฉายา997เนาะ
ครับผม
เพิ่นก็เว้าอยู่บ่เซาดอกฉายาเพิ่น ค่ะจั่งใดก็ให้ได้ร่วมบุญร่วมกุศลไปนำกันนะคะยามแม่ครูไปทำบุญผู้ใดอยากร่วมแห่ผ้าป่ามารำถวายก็ได้เด้อค่ะเด้อได้ก็เฮ็ดคือเก่าเดี๋ยวนี้แม่ครูกำลังสร้างพญานาคเก้าเศียรนะคะเพิ่นกำลังสิเอาเศียรขึ้นเด้อค่ะเด้อไปเบิ่งได้ที่วัดสาสนุบลวราราม
ครับ ครับ ได้ยินว่า อืม สร้างเซวาติดเจ็ดแล้วก็แล้วแล้วติครับ
เนี่ยแม่ครูบ่ทันเข้าไปเบิ่งนะคะ
ครับ อืมครับ
เพราะ
ติดเจ็ดแล้วพอดีค่ะของแม่ครู
ติดเจ็ดแล้ว
ครับ
มีเจ็ดนะ
บ่โอ้แสดงว่าเจ็ด
ก็มีเจ็ด
<laughs> พญานาคเก้าเศียร
แม่นค่ะ
อืม
ติดเจ็ดแล้ว
ติดเจ็ดแล้วตอนแสดงว่ามีเจ็ดแล้วนี่
นี่ล่ะนี่คือการเดาเด้อค่ะเก้าเจ็ด
<laughs>
<laughs>
<laughs> คือการเดาเก้าเจ็ดเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็ขอพรเนาะค่ะให้ FC สุผู้สุคนได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานเด้อค่ะเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับน้ำใจนะคะที่ FC ยังบ่ลืมยังคิดฮอดปู่ตาคิดฮอดแม่ครูคือเก่า
ครับ FC ได้ฟังเสียงแม่ครูแล้วก็ให้สุขๆมันๆนะครับเด้อให้ใส่เศร้าคิดนำแม่ครูว่านี่ครับแม่ครูสำบายดีครับผม
<laughs> ให้ ค่ะให้โชคให้หมาน เอ อสำบายดีแล้วปู่ตารักษาปู่ชีปะขาวเฮารักสงรักษาอยู่เพิ่นบ่ถิ้มลูกหลานไปไสเพิ่นก็อยู่คือเก่าแล้วก็อยู่ในใจลูกหลานสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อปู่ตาฝากบอกว่าปู่คิดฮอดซุคน
ครับ ครับผม ครับ <laughs> ส
ค่ะ
แม่นบ่เห็น
าธุสาธุ
แม่นนั่นบ่เห็นเลาเราก็ไปหาคือเก่าเลาว่าไปหาในฝันก็มี
ครับ
<laughs>
เลาว่าจั่งซี้เลาว่าไปบอกผู้ใดผู้เลาว่าเลาไปบอกเก้าเกตว่าซั่น <laughs> ปู่ตากระซิบเก้าเกต
ค่ะ
อืมสาธุสาธุครับ
ไปกระซิบผู้ใดผู้ใดฝันว่าเก้าเกตว่าซั่นว่านี่ล่ะเฮาก็เสี่ยงโชคเบิ่งเด้อค่ะเด้อปู่เพิ่นก็อยู่ในใจเฮานั่นล่ะอยู่ที่เฮาศรัทธาอยู่ที่ความศรัทธาเชื่อมั่นถือมั่นเนาะค่ะเป็นจั่งใดความดีเนาะค่ะมันก็บ่ลบล้างหนีไปไสเฮาสร้างความดีเฮาสร้างความดีไว้นะคะคือแม่ครูนี่ล่ะแม่ครูก็ขอเป็นสะพานบุญเนาะค่ะเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันค่ะผู้ลางคนเพิ่นก็อยากเฮ็ดนำแม่ครูเอ้ยว่าซั่นให้ห้อยให้แขวนนำแหน่เด้อจั่งซี้ผู้ลางคนเพิ่นก็มาที่วัดเนาะ
ครับผม
วัดสาสนุบลวัดบ้านเมือดแต่ว่าบอกบุญไว้ก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
วันที่19ผ้าป่าสามัคคีอยู่วัดสาสนุบลวรารามเด้อค่ะเด้อพบพ้อกับเฉลิมพลมาลาคำกลางวันเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทานร่วมเฮ็ดโรงทานนำแล้วก็แห่ต้นผ้าป่าก็ขอเชิญได้
วันที่ใดก็ครับแม่ครู
19
19 กรกฎาคมครับ
19เดือนนี้บ่ครับ
กรกฎาคมแม่นค่ะกรกฎานะคะก่อนเข้าพรรษา
โอ้ครับผม โอ้ครับ
เขียนไว้เด้อ19กรกฎา
ครับ
คมเพราะว่า
เป็นวันนี้ยังครับ
ก็สิ
เป็น
ค่ะเป็นเพิ่นเฮ็ดผ้าป่า
เฮ็ดผ้าป่าเป็นผ้าป่าโอ้
ค่ะ เป็นผ้าป่าสามัคคี
ครับผม
นั่นล่ะเพิ่นก็สิแม่ครูก็สิไปเฮ็ดไปร่วมเพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดศาลาใหญ่อยู่เดะ
ครับผม
ศาลาว่าหา FC สายบุญหาลูกหลานมา
อืม
มันก็สิบ่มีหม้องนั่งหม้องเซาว่าซั่นอันนั้นก็คือหอฉันเรียบร้อยนะคะหอฉันเรียบร้อยสร้างพญานาค
ครับ
แล้วก็เฮ็ดถนนหนทางนะคะแล้วก็พร้อมกับสร้างเดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดศาลานะคะ
ครับผม
ศาลาเพิ่นก็เทิงๆแล้วแล้วเหลือแต่แอ้มว่าซั่นบ่ทันแล้ว มื้อเช้าแม่ครูก็ไปส่องเบิ่งพระอาจารย์ว่าเหลือแอ้มนี่ล่ะแม่ครูกับปูว่าซั่นโอ้ก็เฮ็ดหลังใหญ่คักเนาะอาจารย์
อืม ครับ ครับ <chuckles> โอ้ใหญ่ครับ
โอ้ใหญ่คักใหญ่เด้ทั้งสูงสูงคักผู้ใดมาก็จังมาส่องเบิ่ง
ใหญ่ครับใหญ่ ครับ
ส่วนนั้นยิ้มไปเห็นแต่อยู่เทิงปลายหลังคาแนวๆอยู่บ่เห็นฮอดอาจารย์
สีเดียวกันบ่ติ
ครับ
ว่าอาจารย์กับอันสีศาลา
<chuckles> เกินกับใบบักม่วงอะไร
เฮ็ดแวบๆๆอยู่เด้อปลายติให้ว่าเพิ่นให้ว่า
ครับ
มีแต่พระกับแม่ชีนะคะว่าแต่เพิ่นเฮ็ดโอ้ยได้บุญ
ครับผม แม่ซี่บัดเพิ่นบัดมันอยู่เฟซอยู่ฝั่งห้องน้ำไปบัดนี้ทั้งห้องน้ำไปครับไปสร้างห้องน้ำใหม่
เออห้องน้ำห้องน้ำก็สิแล้วแล้วห้องน้ำแล้วแล้ว
ครับผม โอ้แล้วแล้วแม่นบ่ครับ
ค่ะแล้วแล้วนี่ล่ะค่ะที่ ไปเฮ็ดไปสร้างไปเบิ่งนำกันก็ได้เนาะค่ะผู้ใดมาผู้ใดมีโอกาสจังซี้นะคะมีโอกาสอยากไปกราบหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตาก็มีนะคะ
ครับผม ครับ
น้ำตกปู่ตาไปกราบไปคารวะจุดธูป19ดอกขึ้นนะคะแต่งขันห้าจุดธูป19ดอกขึ้นแล้วก็ อธิษฐานจิตผู้ลางคนก็ ขอพร ให้ว่าปู่อยากให้ปู่ให้เลขให้เบอร์นี่คือว่าล่ะเนาะเฮาก็เอาธูปไปจุดจังซี้ <laughs> ปู่เขียนใส่ให้แหน่เด้อจังซี้ผู้ลางคนก็เพิ่นก็ได้โชคอีหลีเดะล่ะ
<chuckles> ครับผม
อันหลายหลายคนแล้วที่เพิ่นเว้าว่าอยู่หอปู่ตาแหมเพิ่นไปจุดธูปเพิ่นว่าโอ้ได้โชคได้หมานพอเขียนบ่แกก็ไปจุดเที่ยหนึ่ง อันไปจุดแล้วบัดนี้ตัวหน้าถูกหลาย
ถือบ่เอา
บ่เอาแต่ตัวท้าย <laughs> พ่อตัวไหนพ่อ
246
246
เออ24ตอนออก24แหม
ครับ
อ๋อครับผม
246เพิ่นไปจุดเพิ่นเอาแต่4664 24เพิ่นบ่เอา
<laughs> บุญมันบ่ถึงบุญบ่ถึง
นี่ นี่ล่ะมันอยู่กับโชคโชคไผโชคมันนะคะเนาะ
ครับ
ครับผม
ถึงเราบ่ทันถึงเวลาอย่าไปท้อถอยอย่าไปน้อยใจ สู้กับชีวิตต่อไปเนาะค่ะผู้ใดก็คือกัน ค่ะแม่ครูก็ อยากให้ลูกหลานปู่สู่ผู้สู่คนมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานคือกันล่ะค่ะก็ขอพรเพื่อทุกคนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ด้วยแรงอธิษฐานหรือว่าจะเป็นยอดผ้าป่าก็บ่แน่งวดนี้เนาะค่ะ
ครับ
ยอดผ้าป่าท้าย619ตัวหน้าก็126นะคะ126619 ก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะเพื่อว่าเฮาได้ท้าย3ตัวแม่นบ่วัน
ครับ
ค่ะ
ท้าย3ตัวท้าย2ตัวมันมีหลายรางวัลเด้เนี่ยรางวัลที่ หารางวัลข้างเคียง
แม่นค่ะ
ราง วัลข้างเคียงของแม่ครูสิผิดตัวเดียวมันซับกันอยู่
อืม
โอ้ยอย่าแม่นได้เนาะรางวัลข้างเคียง อันนี้6อันนี้617เด้อเนี่ย60ล้าน
60 ล้าน <laughs> ครับผม
10ใบบ่ได้เนี่ย10ใบบ่ได้เนี่ย สมพรปากเนาะ ขอให้ได้ขอให้โชคให้มัน
<chuckles> ระวังแล้ว60 ล้านก็ได้
60ล้าน 60 60อยู่หั่นติ
ครับ <chuckles> ก็ดีใจเนาะครับเนาะที่โดนๆมาเห็นแม่ครูครับยิ้มก็ดีใจจนบ่มีแนวสิเว้าแล้วครับ
เออ ค่ะ ค่ะ เออ
ครับ
เรียกว่า FC หรือว่าลูกหลานนาคน้อยนางไห้
ครับ
คิดฮอดปู่คิดฮอดแม่ครูนะเทิงแตงโมทีมงานหลายคนเนาะค่ะก็ว่าแม่ครูเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงบ่เพราะว่าช่วงนั้นแม่ครูก็บ่ค่อยสบายนะคะ
ครับผม
บ่จักเป็นหวัดบ่จักเป็นไอบ่จักปวดหัว สิ่งที่มันบ่สบายแล้วมันเฮ็ดให้เราเป็นอยู่นะ
ครับผม <chuckles>
ก็สิอธิบายว่าจั่งใดเนาะค่ะคำว่าบ่สบาย
ครับ
ค่ะผู้ลางคนก็ว่าแม่ครูเป็นหยังแม่ครูเป็นหยัง
<chuckles>
เพิ่นอยากได้ยินข่าวเพิ่นอยากถามข่าวเนาะค่ะแม่ครูก็น้ำตาไหลพู้นล่ะค่ะเพราะว่าเบิ่งของยิ้มนะคะยิ้มเพิ่นลงกับแตงโมคอมเมนต์มาแม่ครูไปไสยิ้มปู่ไปไสยิ้มคิดฮอดปู่
ครับผม ครับ บาง คำเว้าเราก็บอกบ่ได้จั่งซี้นะครับ
เออ ค่ะหมดกำลังแรงใจสิต่อสู้แล้วบ่เห็นปู่บ่เห็นแม่ครูว่าซั้นแม่ครูอ่านแม่ครูก็ไห้เดะนั่นแม่ครูน้ำตาไหล
ครับ
<laughs> ปลื้มใจปลื้มปิติในใจนะคะแต่เว้านี่ไห้เดะบัดนี้
<chuckles> ครับ <chuckles>
เว้าแหน่ก็น้ำตาไหลเพราะว่า เออก็คิดฮอดเนาะค่ะคิดฮอดซุผู้ซุคนคิดฮอดอีพ่ออีแม่เราค่ะผู้เพิ่นเคยมาหาปู่มากราบปู่บัดนี้ก็บ่เห็นแล้วค่ะบ่เห็นแล้วก็มันเป็นคือเราขาดเสาหลักนะคะคือขาดเสาหลักแม่ครูก็ <laughs> เว้าไปมาก็ไห้บัดนี้
ครับผม <chuckles>
ค่ะแม่ครูก็ปลาบปลื้มใจแล้วค่ะ
ครับ
ดีใจเนาะค่ะดีใจอยู่ที่ได้มีโอกาสเนาะค่ะแม่ครูก็บ่ได้ไปทางใดก็ถือว่ามีโอกาส <laughs>
ครับ คุณแม่ครูบ่ค่อยสบาย ปู่ก็ให้แม่ครูพักผ่อนครับ ให้ร่างกายครับผม
ค่ะพักผ่อนเพราะว่าช่วงแม่ครูเป็นเพราะว่าปวดหัวเนาะค่ะก็เว้าบ่ได้
ครับ บ่ได้ถิ้มได้ปะไปไส <chuckles>
ก็ ก็บ่ได้ไปไส
ครับ <chuckles>
ก็คิดฮอดคือเก่าเนาะค่ะคิดฮอดซุผู้ซุคนแม่ครูก็เบิ่งคอมเมนต์เนาะค่ะผู้เพิ่นหวังดีเนาะค่ะผู้เพิ่นหวังดีและศรัทธาปู่เนาะค่ะเพิ่นศรัทธาปู่เพิ่นก็คิดฮอดจักปู่ไปไสน้อถิ้มลูกหลานแล้วบ่น้อเว้าไปจั่งซี้ล่ะค่ะแม่ครู
ครับ <chuckles> ครับผม <chuckles>
ก็อดบ่ได้นะคะคืออยากเว้าให้ฟังอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็คือว่าล่ะเนาะค่ะสังขารเราบ่ให้เนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ปู่ก็ให้แม่ครูพักผ่อนซะก่อนว่า
ครับ
เฮ็ดงานมาหลายปีเนาะค่ะ5 ปี 6 ปีทำงานให้ปู่ก็ว่าได้แล้วก็เป็นบุญของเราที่ได้มาพ้อปู่ได้มาพบเจอสิ่งที่มองบ่เห็นตัวแต่ว่าสามารถให้แม่ครูได้ยืนหยัดได้จนเท่าคุมื้อนี้เนาะค่ะให้เป็นกำลังแรงใจให้คนต่อสู้กับชีวิตค่ะผู้ทุกข์ผู้ยากนะคะผู้
ครับ
บางเที่ยบ่มีอันจะกิน แต่ว่าเราก็มีที่พึ่งทางใจก็คือปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองบ่เห็นตัวเนาะค่ะก็สามารถเฮ็ดให้เรามีอยู่มีกินได้ ให้เราโชคเราหมาน เราไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เราก็ได้โชคก็พอได้มาจุนเจือครอบครัวได้ทำบุญนำแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เอาพอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจั่งัใดก็ขอให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเด้อค่ะสา
คร บครับครับ สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุครับ